สวัสดีครับ วันนี้จะมา สาธิตวิธีการ เข้าสายปลั๊กตัวผู้นะครับ โดยจะใช้สาย วี เอ เอฟ นะครับ สองคูณหนึ่งจุดห้า นะครับ เป็นการฝึกปฏิบัตินะครับ อุปกรณ์ก็จะมีปากกานะครับ เอาไว้ mark แล้วก็ไขควง นะครับ คีมตัดแล้วก็คัตเตอร์นะครับ ดูวิธีการกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ เรา นะครับ คลายเจ้าปลั๊กตัวผู้ออกก่อน ครับ เอาไขควงนะครับ ค่อยๆคลายทวนเข็มนาฬิกา นะครับ เพื่อเปิดฝาเขาออกมานะครับ เปิดฝาออกมาครับ อีกฝั่งหนึ่งเขาจะไม่หลุดนะครับ ก็จะเป็นน็อตอยู่ในพลาสติกเลยนะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะหลุดได้ให้ระวังจะล่วงหายได้นะครับ พอได้แล้วเราก็ทำการวัด วัดสาย นะครับ ที่เราจะเอาเข้าไปข้างในนะครับ โดยใช้ปากกานะครับสำหรับมือใหม่นะครับ นะครับ สำหรับการ mark เนี่ยเราเราเห็นว่าจะมีสลักตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ส่วนมากจะเป็นปัญหาสำหรับมือใหม่ มันจะไปค้ำแล้วทำให้ปิดฝาไม่ได้ตอนทำงานเสร็จ นะครับ เราก็จะ mark ในส่วนที่จะต้องปอกตัวนำก็คือตัวทองแดงนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ นะครับ แต่ตัวปอกสายไฟจริงๆนะครับ ที่จะผ่าสายไฟนะครับ ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ นะครับ ตรงตัวเดือยนี่แหละครับ จะตรงกันตรงนี้นะครับ ตรงนี้อ่ะมาดูต่อนะครับ เราก็ผ่านะครับ ผ่าสายไฟวิธีการเอาสายไฟตัวนำข้างในออกมาง่ายๆครับ เปิดนะครับ แล้วก็กรีด นะครับ รอยที่เรา mark ไว้กรีดนะครับ ออกห่างๆตัวนะครับ กดปลายไปแค่พอใช้งานนิดเดียวครับ กรีดนะครับ อ่านะครับ แล้วก็ ค่อยๆนะครับ เปิดเขาออกมานะครับ อ่านะครับ รอย mark เรายังอยู่นะครับ เปิดออกมาปั๊บนะครับ ลองดูที่ครับที่เรา mark ไว้เป็นไง อ่าใกล้เคียงเลยนะครับ ใกล้เคียงเลยนะครับ ใกล้เคียงเลยนะทำไงต่อต่อไปก็ตัดตัดตรงนี้ออก ครับ เวลาตัดอย่าตัดอย่างนี้นะครับ ผิดเพราะว่าจะทำให้ไปโดนตัวนำข้างในได้รับความเสียหายหรือทำให้เกิด รอยบาดเข้าไปถึงตัวโลหะข้างในคือทองแดงได้นะครับ ให้เราให้เราปาดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราไปฝั่งหนึ่งอาจจะพับอย่างนี้แล้วก็ตัดออก อย่างนี้หรือเราจะใช้คีมตัด ใช้คีมตัดตัดออกก็ได้ก็สะดวกดีถ้ามีคีมตัดนะครับ ได้ทั้งสองวิธีนะครับ ก็สรุปคือว่าจะใช้มีดคัตเตอร์ปาดออกหรือคีมก็ได้นะครับอ่ะ ลองใช้คีมแล้วกันนะครับ ใช้คีมตัดนะครับ ตัด นะครับ พอตัดแล้วอีกด้านจะเรียบเลยเห็นไหมครับดูนะครับจะเรียบ อีกด้านหนึ่งจะเป็นไงครับจะเป็นรอยแยกนะครับ เป็นเหมือนเป็นรอยบากเห็นไหมครับเป็นรอยบากอ่ะเรามาดูนะครับไอ้รอยแยกรอยบากเนี่ยเราจะใช้ประโยชน์เขานะครับ เราเราปอกทองแดงเสร็จเนี่ยเราจะคว่ำไปนะครับ เขาก็จะไปค้ำกับไอ้ตรงนี้พอดีเนี่ยเนี่ยไอ้รอยแยกเนี่ยนะครับอ่ะเรามาปอกตัวน้ำก่อนนะครับ ตัวน้ำที่จะเข้าไปในน็อตเนี่ย ในใต้แผ่นเพจที่น็อตล็อกอยู่นะครับจะยาวประมาณสักสิบมิลนะครับหรือหนึ่งเซนติเมตรนะครับก็ให้เราคลายก่อน ให้เราคลายน็อตตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้แผ่นเพจเขาเป็นไงครับ เขาขยับตัวเพื่อจะสอดสายไฟเข้าไปได้นะครับ ให้คลายไปนะครับ ไม่ใช่คลายจน จนสุดเกลียวจนน็อตหลุดออกมานะครับ จะทำให้ทำงานลำบากล่าช้าไปเรื่อยนะครับ แล้วเราก็ลองเล็งอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ปอกตัวนำนะครับ ก็ประมาณสิบมิลนะครับสิบมิล นะครับสิบมิลปอกแบบเหลาให้ถูกต้องนะครับ เหมือนเราดินสอเคยบอกไปแล้วนะครับ อ่าพอได้แล้วนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ ขึ้นมาดูนะครับเราจะสอดไอ้ทองแดงเนี่ยให้เข้าไปใต้แผ่นเพจที่เราคลายน็อตไว้ นะครับแผ่นเพจที่เราคลายน็อตไว้นะครับ นี่สอดเข้าไปแล้วนะครับ แต่ไอ้ด้านนี้ที่เป็นรอยบากที่เราผ่าสายเนี่ยต้องคว่ำลงครับ ต้องใส่อย่างนี้ เพื่อเขาจะได้ไปค้ำตรงนี้ตรงนี้รอยบากจะไปค้ำกับตรงนี้พอดีนะครับ ไปชนกับตรงนี้พอดีนั่นแหละนะครับ คว่ำปั๊บเห็นไหมฮะ แล้วก็แหย่เข้าไปในเพจ นะครับ ระวังโดนมือโดนอะไรด้วยนะครับ อ่าเห็นไหมครับเขาจะแหย่ครับเขาจะชนพอดีเลยรอยบากข้างในนะครับ แล้วเราก็ไงครับ พยายามอย่าให้ ตรงเศษของอ่าส่วนของสายไฟเนี่ยไปโดน ไอตัวที่ทำให้ค้ำประกบนะครับ มันทำให้ปิดไม่สนิทได้ นะครับเนี่ยแหย่เข้าไปแล้วนะครับ ถ้าเราตัดพอดีเนี่ยสายไฟจะชิดพอดีเลยนะครับ อย่าอย่าให้ตรงนี้โผล่มาเยอะนะให้ชิดพอดีเลย นะครับพอได้แล้วเป็นไงครับอัดน็อตเลยครับ นะครับพออัดก็หมุนตามเข็มนะครับ ตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาค่อยๆอัดให้ตึงมือนะครับ ไม่ต้องอัดแรงเดี๋ยวจะหักได้นะครับ นะครับไขควงก็ใช้หัวแฉกนะครับ หรือใช้ไขควงเช็คไฟก็ได้นะครับอัดให้พอตึงมือนะครับ ย้ำย้ำนิดนึงออกแรงกดหน่อยนะครับ เพราะไม่งั้นแล้ว เวลาเราไปเตะสายไฟเลยอาจจะทำให้หลุดได้อัดย้ำๆให้ตึงย้ำนะครับให้ตึงมืออัดสักสองสามรอบแต่ไม่ใช่อัดจนน็อตขาดนะครับ เพราะว่าเป็นพลาสติกนะทนแรงมือเราไม่ไหวนะครับนี่จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ อ่าเห็นไหมครับ ตรงนี้จะเข้าไปนะจะเอาไว้ด้านในหรือด้านนอกก็ได้นะเอาในก็ในทั้งคู่นอกก็นอกทั้งคู่ตัวที่สอดเข้าไป นะครับคว่ำไปไหมครับรอยบากจะเข้าไปพอดีเห็นไหม เห็นไหมครับเห็นไหมครับสังเกตว่าสายตัวนำข้างในอ่ะ จะมองไม่เห็นเลยถ้าปิดฝาไปแล้วอยู่ด้านในอ่ะคราวนี้ก็ประกบ ประกบนะครับ อ่าก่อนอัดน็อตก็ดูก่อนว่าสนิทไหมลองบีบดูก่อนถ้าสนิทเนี่ยแสดงว่าไม่มีอะไรไปค้ำยันเขาแสดงว่าเราทำถูกต้อง นะครับแสดงว่าทำถูกต้องนะครับ แล้วเราก็ทำไงครับอัดน็อตนะครับให้แน่น ให้แน่นนะครับ เห็นไหมครับแค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับ นะครับอัดให้แน่นอัดให้แน่นนะครับ นะครับอัดให้แน่นนะครับ อัดให้ตึงมือเหมือนกันครับเนี่ยดูว่าสนิทไหมครับเห็นไหมครับฝาต้องสนิทรอบด้านเลย นะครับถ้าดึงแล้วเนี่ยจะมีความแน่นเห็นไหมครับนี่ทำถูกต้องนะครับจะแน่น แล้วจะสนิทเห็นไหมครับจะสนิทไม่มีส่วนใดโผล่ออกมาเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับอ่าต้องแน่น นะครับต้องแน่นดึงแล้วต้องไม่หลุดนะครับออกแรงดึงพอประมาณต้องไม่หลุดอย่างนี้ถูกต้องครับลองทำกันดูครับขอบคุณ